สำหรับในวันนี้ก็จะขอกล่าวถึงเรื่องจิตโดยกิจ ซึ่งท่านผู้ฟังจะได้ทราบว่า จิตจะสั่งอะไรได้หรือไม่ เพราะเหตุว่า จิตทั้งหมดเป็นสภาพรู้ก็จริง แต่เพราะเหตุว่าจิตมีหลายประเภท โดยนัยยะต่างๆ เช่นโดยชาติการเกิด จิตเป็นกุศลก็มี เป็นอกุศลก็มี เป็นวิบากก็มี เป็นกิริยาก็มี กุศลจิตนั้นได้แก่จิตซึ่งประกอบด้วยเหตุที่ดี เมื่อเกิดแล้วเป็นเหตุแล้วย่อมจะทำให้เกิดผลข้างหน้า ธรรมดาจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อเกิดขึ้นเป็นอกุศลจิต จะเปลี่ยนสภาพของจิตดวงนั้นให้เป็นกุศลจิตไม่ได้ จะเปลี่ยนสภาพของจิตดวงนั้นให้เป็นวิบากจิตก็ไม่ได้ เมื่อจิตดวงหนึ่งเกิดมาเป็นอย่างไร ก็เป็นลักษณะนั้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นถ้าจิตเป็นอกุศล เป็นจิตที่ไม่ดี ประกอบด้วยเหตุที่ไม่ดี ประกอบด้วยอกุศลเจตสิก เวลาที่ดับไป สามารถที่จะเป็นปัจจัยให้ อกุศลวิบากเกิดขึ้น สำหรับกุศลจิตเมื่อดับไปแล้วก็เป็นปัจจัยที่จะให้กุศลวิบากเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอกุศลวิบากไม่ใช่อกุศลจิต และกุศลวิบากไม่ใช่กุศลจิต เพราะเหตุว่าวิบากจิตนั้นเป็นกิจที่เป็นผล ของอกุศลกรรมและกุศลกรรม เพราะฉะนั้นโดยชาติการเกิดก็มีจิตถึงสี่ประเภท คือมีกุศลจิตหนึ่ง อกุศลจิตหนึ่ง วิบากหนึ่ง กิริยาหนึ่ง สำหรับกิริยาจิตนั้นก็เป็นจิตที่ไม่ใช่ผลของกรรม และไม่ได้ประกอบด้วยเหตุที่จะให้เกิดผลข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็ควรจะได้ทราบนะคะว่า ถึงแม้ว่าจิตจะเป็นสภาพธรรมะที่รู้อารมณ์ เป็นสภาพรู้ก็จริง แต่ก็มีมากมายหลายประเภท และก็โดยประเภทใหญ่ ก็จำแนกออกได้โดยหลายนัยยะ ในภพหนึ่งชาติหนึ่งที่จะเริ่มความเป็นบุคคลนี้ ก็เพราะปฏิสนธิจิตทำกิจเกิดขึ้นเป็นดวงแรกในภพนี้ ถึงแม้ว่าจิตนี้จะเป็นสภาพที่รู้อารมณ์ เพราะว่าลักษณะของจิตแล้วแล้วก็เป็นสภาพที่รู้อารมณ์ทุกดวง แต่จิตที่รู้อารมณ์ดวงนี้ทำกิจสืบต่อจากจิตดวงสุดท้ายของชาติก่อน คือทำกิจปฏิสนธิ นี่ก็เป็นกิจหนึ่งในสิบสี่กิจของจิต จิตทั้งหมดไม่ว่าจะในภพไหนภูมิไหนก็ตามจะมีกิจการงานเพียงสิบสี่กิจเท่านั้น และสำหรับจิตดวงแรกในภพนี้ทำกิจปฏิสนธิคือเกิดขึ้นสืบต่อจากจุติจิตซึ่งเป็นจิตดวงสุดท้ายของชาติก่อน ชาติก่อนท่านผู้ฟังจะอยู่ที่ไหน จุติจิตในชาติก่อนทำกิจเคลื่อนจากภพนั้น แล้วปฏิสนธิจิตซึ่งเป็นจิตดวงแรกในชาตินี้ก็เกิดสืบต่อจากจุติจิตในชาติก่อน โดยชาติปฏิสนธิจิตเป็นวิบาก เป็นผลของกรรม ปฏิสนธิจิตจะเป็นตัวกรรมคือจะเป็นตัวกุศลและอกุศลไม่ได้ ปฏิสนธิจิตแล้วแต่ว่าจะเป็นผลของกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมที่เป็นกามาวจระจิตกามาวจระภูมิซึ่งเป็นไปกับภูมิที่เต็มไปด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือว่าเป็นผลของการเจริญสมถภาวนามีสมาธิที่มั่นคงเป็นฌานจิตแล้วไม่เสื่อม เวลาที่ก่อนจะจุติฌานจิตก็เกิดเมื่อจุติจิตของชาติก่อนดับไปแล้วก็ทำให้ปฏิสนธิจิตซึ่งเป็นรูปาวจระวิบากจิตเกิดขึ้นในพรหมโลก เพราะฉะนั้นการเกิดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภพใดภูมิใดเป็นจิตประเภทวิบาก มีใครสั่งให้ปฏิสนธิจิตเกิดบ้าง ไม่มี จิตเป็นสภาพรู้และจิตที่เกิดดวงแรกนั้นจะให้เป็นกุศลก็ไม่ได้จะให้เป็นอกุศลก็ไม่ได้จะให้เป็นกิริยาก็ไม่ได้ เพราะเหตุว่าการที่จิตใดจะทำกิจปฏิสนธิแล้วแต่กรรมกรรมหนึ่ง ซึ่งเป็นชนะกกรรม กรรมนี้มีมากทีเดียวค่ะในชาตินี้ก็ทำกันไว้คนละมากมากชาติก่อนก็มากชาติก่อนโน้นโน้นก็ทำไว้มาก แต่ว่ากรรมใดจะทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นก็แล้วแต่ว่าจะเป็นผลของกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม สำหรับในภูมิมนุษย์ การเกิดเป็นผลของมหากุศลหรือกามาวจระกุศลคือกุศลที่ยังเนื่องกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นปัจจัย เมื่อเป็นผลของกุศลก็ทำให้เกิดปฏิสนธิด้วย มหาวิบากซึ่งเป็นผลของมหากุศลในมนุษย์ ส่วนการที่แต่ละท่านเกิดมาด้วยมหาวิบากซึ่งเป็นผลของมหากุศล หรือจะใช้คำว่ากามาวจระวิบากซึ่งเป็นผลของกามาวจระกุศลนี้ ก็ไม่มีใครทราบได้ว่าเป็นผลของทานกุศลหรือศีลกุศลหรือว่าภาวนากุศล แต่ว่าทราบได้ว่าเมื่อปฏิสนธิในภูมิที่เป็นสุคติภูมิในมนุษย์ ก็ต้องเป็นผลของกามาวจรกุศล และปฏิสนธิจิตซึ่งเกิดขึ้นนั้นไม่มีใครสั่ง แม้แต่กรรมก็สั่งไม่ได้ เมื่อได้ทำกรรมลงไปแล้วก็แล้วแต่ว่ากรรมนั้นพร้อมด้วยปัจจัยที่จะให้เกิดผล เมื่อไหร่ชาติไหนเพราะฉะนั้นเมื่อปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นนั้น ไม่มีจิตใดสั่งเลย ให้ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น กรรมที่ได้กระทำไปแล้วสำเร็จไปแล้วเมื่อพร้อมสมบูรณ์ที่จะให้ผลเกิดขึ้นก็ทำให้ผลเกิดขึ้น ถ้าเป็นกรรมที่จะทำให้ปฏิสนธิกรรมนั้นก็ชื่อว่าชนะกกรรมคือกรรมที่ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น และในขณะที่ปฏิสนธิจิตเกิดก็จะต้องมีเจตสิกซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่เกิดกับจิต รู้อารมณ์เดียวกับจิต ดับพร้อมจิต แล้วก็ เกิดที่เดียวกับจิต แล้วแต่ว่าจิตดวงนั้นเกิดที่ไหนเจตสิกที่เกิดร่วม กับจิตนั้นก็ดับพร้อมกันรู้อารมณ์เดียวกันแล้วก็เกิดที่เดียวกันด้วย ในขณะนั้นเจตสิกที่เกิดกับจิตทั้งหมด เป็นวิบากเจตสิก ไม่ใช่กุศลเจตสิกไม่ใช่อกุศลเจตสิกแต่เป็นเจตสิกที่เป็นประเภทวิบากที่เกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นปัจจัย เวลาที่กรรมจะทำให้จิตเกิดขึ้นไม่ได้ทำให้แต่เฉพาะจิตเท่านั้นที่เกิดขึ้น มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยเป็นวิบากร่วมกัน เพราะฉะนั้นในขณะที่จิตเกิดขึ้นมีเจตสิกมากมายเกิดร่วมด้วยนั้น จิตก็ไม่ได้สั่งให้เจตสิกนั้นเกิดร่วมด้วย เจตสิกก็ไม่ได้สั่งให้จิตเกิดร่วมด้วยแต่ว่าทั้งจิตและเจตสิกซึ่งเป็นวิบากเป็นผลของกรรมนั้น เกิดเพราะกรรมที่ได้กระทำแล้วมีปัจจัยที่จะทำให้วิบากจิตและเจตสิกเกิดร่วมกันในขณะนั้น และสำหรับในภูมิที่มีขันธ์ห้าก็จะต้องมีรูป เกิดพร้อมกับปฏิสนธิจิตและเจตสิกด้วย ตั้งแต่อุปาทขณะ ธรรมดาจิตที่เกิดขึ้น จะมีขณะเล็กสามขณะเป็นอนุขณะ คือขณะแรกที่เกิดเป็นอุปาทขณะ ขณะที่ยังไม่ดับไปเป็นฐิติขณะและขณะที่ดับเป็นภังคขณะ เพราะฉะนั้นจิตดวงหนึ่ง ก็มีสามขณะย่อย และในอุปาทขณะของปฏิสนธิจิตและเจตสิกที่เกิดนั้น มีกรรมชรูปเกิดร่วมด้วย รูปที่เกิดในขณะนั้นไม่ได้เกิดเพราะจิต แต่เพราะกรรมที่ได้กระทำแล้วนั้นเป็นปัจจัยให้วิบากจิตและเจตสิกและกรรมชรูปเกิดขึ้นในขณะนั้น เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็จะพิสูจน์ได้ โดยขั้นปริยัติ ว่าในปฏิสนธิจิตในภูมิที่มีรูป รูปนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะจิตสั่ง จิตไม่ได้สั่งให้รูปเกิดขึ้น เจตสิกไม่ได้สั่งให้รูปเกิดขึ้น เพราะว่ารูปเกิดพร้อมอุปาทขณะของปฏิสนธิจิต ที่ว่า ถ้าจิตสั่งได้ก็จะต้องมีฝ่ายที่จะต้องรับคำ